Hi there. How are you doing? I hope everyone is fine. I'm fine too. Today we are going to learn Unit 5 about watching bird. เราจะเรียนเรื่องของบทชมนกต่อจากเมื่อคราวที่แล้ว นักเรียนเรียนบทชมนกไปแล้ว2คลิป ใช่ไหมคะ ที่มีเด็ก3คนชื่ออะไรบ้างนะ พอลล่า โจ และบิล เด็ก3คนนี้เป็น member Watching Bird Club เป็นเด็กสมาชิกของชมรมชมนก แล้วเขาก็ไปเที่ยวเขาใหญ่ใช่ไหมคะ ไปตอนฤดูอะไร ปลายฝนต้นหนาว ก็คือช่วงนี้แหละ เนี่ยช่วงปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาว ฝรั่งเขาก็จะนิยมการไปเดินป่า trekking เป็นการเดินป่า แล้วก็นักเรียนก็จะได้เห็นว่าบทในบทเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของการใช้กล้องส่องทางไกล binocular ต้องส่องดูนกที่ในป่า แล้วก็ป่าภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ forest น้ำตกภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ น้ำตก waterfall คำศัพท์อีกคำหนึ่ง ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง thunder thunder อันนั้นก็คือจบไปแล้ว2คลิปที่เราอ่าน แล้วการบ้านเมื่อคราวที่แล้วคุณครูมันไม่มีการถามเรื่อง มันจะเป็นเรื่องของการให้คุณครูให้ลอกคำศัพท์ลงสมุด นักเรียนต้องเรียนรู้คำศัพท์ลงสมุด แต่ในบทนี้มันเป็นเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเต็มๆเลยนะคะ อ้าว ทีนี้ก่อนจะเรียนเนื้อเรื่องเรามาดูคำศัพท์ นักเรียนดูคำศัพท์บนกระดานเลย Hard paper hard paper นักเรียนคุณครูเขียนคำแปลข้างหลังให้แล้วนะ คำแปลดูเองนะ hard แปลว่าแข็ง paper แปลว่ากระดาษ ก็คือกระดาษแข็ง Beside this beside this แปลว่าอีกอย่างหนึ่ง Waterproof waterproof แปลว่ากันน้ำ ที่กันน้ำให้นกเล่น Bird bath bird bath แปลว่าอ่างอาบน้ำของนก bird bath shell shell อันนี้แปลว่าเปลือกหอย หรือเป็นหอยเชลล์แต่ในที่นี้ในเรื่องนี้มันจะแปลว่าเปลือกหอยนะคะ coconut coconut แปลว่ามะพร้าว coconut branch branch แปลว่ากิ่งไม้ Member member แปลว่าสมาชิก Living room living room แปลว่าห้องนั่งเล่นค่ะ Bird house bird house เป็นบ้านของนก นกมันจะอยู่ในรัง nest แล้วมันก็อยู่ในบ้าน คนเขาเอานกมาเลี้ยงเขาก็ทำบ้านให้นกอยู่ bird house Look out look out แปลว่ามองออกไป look out มองออกไป Surrounding surrounding แปลว่าสิ่งแวดล้อม surround สิ่งแวดล้อมรอบๆ surrounding Such as such as แปลว่าเช่น อันนี้เป็นคำศัพท์ที่จะมาประกอบในเรื่องที่เราจะต้องอ่านในวันนี้นะคะ Hard hard paper besides waterproof bird bath shell coconut branch member living room birdhouse look out surrounding such as เดี๋ยวเราจะไปอ่านในหนังสือกันเลยนะ โอเคนะนักเรียนหยิบหนังสือ New Express ขึ้นมา เปิดในบทที่ 5 เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเรื่องกันต่อในบทที่ 5 เลยนะคะ ในหนังสือ New Express หนังสือเล่มนี้ New Express Open to page 89 89 หน้า 89 นักเรียนจะเห็นว่าในรูปภาพเนี่ยมันจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะ แล้วก็มีแมวนั่งอยู่ แล้วก็มองออกนอกหน้าต่างไป มองออกนอกหน้าต่างไปจะเห็นว่านะบ้านเขาเนี่ยสิ่งแวดล้อมนี่สวยงามมากเลย มีต้นไม้ มีดอกไม้ มีนกเข้ามาเล่นในบริเวณบ้านของเขานะก็แสดงว่าบ้านของเขาเนี่ยอบอุ่นนะคะเอาทีนี้เรามาอ่านในเนื้อเรื่องเริ่มเลยนะคะ ดูตามครูไป หน้านี้มีการตอบคำถามด้วย มี answer question มี answer question ดูตามเลยนะคะ The bird talking ดูข้างบนเลยค่ะ The bird talking always make me up in the early morning. ต่อไปข้างล่างเลยค่ะ When I look out of the living room window, my friends, the birds, were playing in the bird bath.
Some were finding food and some were perching at the birdhouse. If you would like to have birds as your friends, you can do it. The easiest way is by making the surrounding of your house warm and safe. You can grow fruit trees to welcome them and let them make their nest in the trees. You can hang fruit such as ripe papaya or bananas on the branch of the tree for them to eat. Besides this, you can make a birdhouse or a nest box and put them in the tree. All these nests can be made of wood, hard paper, or plastic, or can use. เดี๋ยวเรามาแปลหน้านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาแปลหน้านี้ก่อน ว่ามันเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง The bird talking คำว่า talking แปลว่าพูดคุย นกมันพูดคุยกันค่ะ แต่เราไม่รู้ภาษานก The bird talking always wake me up in the early morning ก็หมายความว่านกมันพูดคุย มันปลุกฉัน wake me wake แปลว่าปลุก ปลุกให้ตื่นไปตอนเช้า In the early morning when I look out of the living room window เมื่อฉันมองออกไปนอกหน้าต่างนะคะ จากห้องนั่งเล่น My friends my friend ก็คือเพื่อนของฉันน่ะ The birds เพื่อนของฉันคือนกค่ะ ฉันในที่นี้คือเด็กผู้หญิงคนนี้นะ เด็กผู้หญิงในภาพเนี่ย The birds were playing in the bird bath มันเล่นอยู่ในอ่างอาบน้ำของนก Bird bath คำว่า bath แปลว่าอาบน้ำ bird bath ก็แปลว่าอ่างอาบน้ำของนก Some some ในที่นี้แปลว่านกบางตัว Some were finding food Finding แปลว่าค้นหา ค้นหาอาหาร Some finding food and some were perching at the birdhouse. Some were ก็คือนกบางตัวก็จะ perch ผ่านมาแล้วนะคะ เมื่อคลิปที่แล้ว perch แปลว่าโผ ลงมานะโผลงไปยังบ้านของนก If you would like to have bird as your friend, if แปลว่าถ้าหากว่าคุณต้องการให้นกมาเป็นเพื่อน you can do it นะ do it ก็ในที่นี้ก็หมายความว่าจะต้องทำสิ่งต่างๆให้มันนกสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านเราได้ The easiest way easy easy แปลว่าง่าย easiest แปลว่าง่ายที่สุดนะเป็นหนทางที่ง่ายที่สุดในการที่จะ is making the surrounding of your house warm and safe. คุณจะต้องทำบริเวณบ้านของคุณเนี่ยให้ warm อบอุ่น safe ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัย คือบ้านนักเรียนถ้าบ้านนักเรียนเลี้ยงสุนัข นกมันจะเข้ามาไหม มันก็ไม่เข้า เพราะว่าสุนัขจะไล่นะไล่งับไล่กัดนก เพราะฉะนั้นบ้านของนักเรียนจะต้องไม่มีสุนัข แล้วนกมันก็จะเข้ามาเล่นในบริเวณบ้านเรา You can grow เธอจะต้อง grow ค่ะคำว่า grow นี้แปลว่าปลูก fruit trees fruit แปลว่าผลไม้ จะต้อง grow fruit tree ก็คือปลูกต้นไม้ที่มีผล ก็คือปลูกไม้ผลนั่นเอง To welcome them, to let them make their nest in the tree. เมื่อเราปลูกต้นไม้ที่มันมีผลนะนกมันก็จะเข้ามาอยู่ในบริเวณบ้านเรา แล้วมันก็จะทำรังบนต้นไม้ แล้วก็เมื่อมีผลมันก็จะกินผลไม้ของเรา เช่นต้นมะม่วงนะต้นลำไยต้นอะไรที่มันมีไม้ผลต้นฝรั่งนกก็จะเข้ามานะคะ You can hang fruit. Hang ในที่นี้แปลว่าแขวนนะเธอสามารถที่จะนำผลไม้นะมาแขวนไว้ตามกิ่งไม้ได้ด้วยนะในการที่จะให้นกมันมาอยู่ในบริเวณบ้านเรานะ Such as แปลว่าเช่น ripe papaya. Ripe papaya แปลว่า มะละกอสุกค่ะ Papaya แปลว่ามะละกอ ripe แปลว่าสุก Or bananas on the branch of the tree for them to eat นะหรือกล้วยสุกนั่นเอง มาแขวนที่กิ่งไม้ branch of the tree เพื่อให้นกเหล่านั้นได้มากินค่ะสำหรับวันนี้ คุณครูขอแค่จบแค่ตรงนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะมีต่ออีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะจบเรื่องนี้ โอเคนะ See you later, everyone. วันนี้ไม่มีการบ้านค่ะ